โอเคครับ วันนี้ก็ลงสองคลิปแบบต่อเนื่องนะครับ ก็อยู่กับผมเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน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 กับฝึกฝึกสับสไนกันเลยนะครับ ในโซนฟรีสไตล์นะครับ คนบ้าอะไรเขาไปฝึกใน สี่ วี สี่ ก่อนวะ ก็โซนฟรีสไตล์นะครับ อาจจะมีเสียงสอดแทรกหน่อยนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอมันเข้าก่อนนะครับ โอ้โห อะไรมันเยอะแยะเนี่ยทุกคน โห คุณท่านผู้ชมดูดิ คลิปเก่าผมยังลงไม่เสร็จเลยอ่ะ ผมมาลงคลิปใหม่แล้วอ่ะ ก็แบบต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ลงประมาณหนึ่งคลิปได้มั้ง ก็เมื่อวานผมว่างนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ลงนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ปรับโหมดโซนไปได้เลย เทียบโซน โอเคนะครับ โซนฟรีสไตล์แล้วก็กดเริ่มเกมไปเลย รอบนี้มาไวสงสัยจะมีดวง ก็ฝนตกนะครับ บ้านผมมันก็เลยอาจจะมีเสียงสอดแทรกหน่อยนะครับ แล้วไฟก็อาจจะดับกลางคันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ปิงอาจจะขึ้นเป็นเก้าเก้าเก้าได้นะครับ โอเคทุกคน ปิงห้า ปิงเจ็ดสิบเก้า ปิงเจ็ดสิบห้าอยู่ ก็อาจจะมาฝึกสับสไนด์ครับ สไนด์ที่ผมแนะนำก็พวก เอ ดับเบิลยู พวกอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า Barrett คือ จี เอ็ม เอาออกเลยหรือยังไง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันไม่มี Barrett อยู่แถวนี้เลยนะ จี เอ็ม น่าจะเอาออกนะครับ ก็อย่าลืมไปดูคลิปเจอโปรด้วยนะครับ ปกตินะครับ เวลาเราสับสไนนะครับ นี่ แล้วก็สับปืน แล้วก็ยิง แล้วก็สับปืน แล้วก็ยิงอะไรใช่ไหม มันก็จะชักแม็กนะครับ ซึ่งมันจะช้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ผมก็อาจจะสับสไนไม่ค่อยแม่นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่มยิงไปแล้วก็เดิน แล้วก็สับปืน แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าต้องทำเร็วๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดยิง กด เออผมลืม กดยิง กดเดิน แล้วก็เกิดเปลี่ยนปืนนะครับ ยิง คือความจริงจะกดพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ รอบนี้ก็ได้หมดแม็กเลยนะครับ หรือวิธีนึงครับ สำหรับใครที่มีปืนเดียวเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ ด้วยการกดยิง กดชักกระสุนมุมขวาบนครับ แบบนี้ แล้วก็กดท่าทางครับ กดแบบนี้ซ้ำๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองชมดูนะครับ อันนี้ติดขัดนิดหน่อยครับ คือมันจะรัวมากนะครับ แต่ว่าใครที่ใครที่จะทำในมือถือเนี่ย มือไวหน่อยๆนะครับ เพราะว่า มันต้องกดไวมากนะครับ ซึ่งผมก็ทำในมือถือนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันจริงๆนะให้ดูเลยนะครับ สับสไนอย่างเดียวมันไม่พอ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเอายาไปด้วยแล้วกัน ผมเต็มกล่องนี่ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมเหมือนกันนะครับ เอามาเถอะ ก็ท่านผู้ชมก็เข้าโซนไปได้เลยนะครับ เฮ้ยโปเหรอวะ เฮ้ยคนเดิมปะวะ เฮ้ยผมเอออะทุกคน เฮ้ยถ้าโปคนเดิมนะ เล่น วี เอส เอส ติดพิษทุกคน เฮ้ยจะตายจะตายเออเฮือ เล่น วี เอส เอส ติดพิษเหรอ เอากดไม่ติดทุกคน ครับ ติดละ ติดละ สวย โอ้โหไม่เห็นตัวข้างมา ผมเห็นมันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม มาใช่ไหม มาแบบนี้ก็ยิงดี โดดออกมาแบบนี้ก็ยิงดีครับ โหดติดกระทะ โอ้โห ยิงไม่โดนคน ไหนวะ ไหนนะอยู่ไหนวะ ยิงศพไปแล้วกันโอ้โห โอ้ยโคตรเจ็บทุกคนดูเลือดผมนะครับ โคตรเจ็บเลยอะ แตกแตกแตกทุกคนแตก เหมือนทำไม่เห็นอะ ทำไม่เห็นแต่ความจริงเห็น อะไรกันครับเนี่ย ก็จะเป็นการสอนสับสไนแล้วก็ฝึกสับสไนไปในตัวเลยนะครับ คน มาต่อยเลย มาต่อย เข้ามาดิครับ มาต่อยครับ มาต่อยครับ เอา เผยยิงทุกคน ยิงขา ยิงขา ยิงขาดันไปโดนอีกตัวหนึ่งซะงั้น สวยเลยทุกคน โอ้ เล่นลูกซอง ชีวิตมีค่าอย่าคิดจะซ่ากับลูกซองนะครับทุกคน โอ้คุณลาดนะครับ นี่นะ นี่นะ เอ้ย ลูกคุง ชอบคุง ชอบคุง ลูกแคนผม ลูกแคนผมปะวะ ไม่รู้อะ น่าจะเป็น คูตี้เหมือนกันอย่างนั้นเลย นายนะก็เป็นได้แค่ ก็ได้แค่อิจฉานะ นายเป็นฉันไม่ได้หรอก อะไรแม่ อะไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแม่ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน